สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Google Photo ครับกับวิธีการดาวน์โหลดรูปทั้งหมดใน Google Photo มาไว้ที่คอมพิวเตอร์ครับในกรณีที่เกิดปัญหาว่า Google Photo เนี่ยพื้นที่ใกล้เต็มแล้ว หรือจะยกเลิกการใช้งาน Google Photo นะครับแล้วเราจะเก็บรูปไว้ในคอมพิวเตอร์เราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดรูปทั้งหมดนะครับมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ง่ายๆกันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดรูปทั้งหมดใน Google Photo มาเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับเผื่อในกรณีที่พื้นที่ใกล้เต็มแล้วนะครับเราจะได้ลบเอารูปเก่าออกนะครับแล้วก็ลบพื้นที่เพื่อจะให้รูปใหม่เข้าไปนะครับหรือในกรณีที่จะยกเลิกการใช้งานแล้วนะครับก็เก็บรูปสำคัญเราเก็บไว้นะครับขั้นตอนนี้ก็คือให้เรานะครับเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนครับ Login Account ที่เป็นที่เราใช้งาน Google Photo นะที่เราจะต้องการเอาออกนะ Login ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดมาที่หัวข้อแอป Google ครับนี่นะฮะเลื่อนลงมาครับจะเจอคำว่า Google Photo หรือภาพถ่ายครับสัญลักษณ์แบบนี้นะ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าหัวข้อก็คือหน้า Google Photo แล้วนะครับก็ให้เลือกที่หัวข้อการตั้งค่าครับจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับหาหัวข้อส่งออกข้อมูลของคุณทำสำเนารูปภาพและวิดีโอนะครับอันนี้นะครับหัวข้อนี้นะกดเลื่อนลงมาครับสำรองข้อมูลที่เก็บข้อมูลถาวรนี่เห็นไหมกดสำรองข้อมูลเลยครับ จากนั้นนะครับมันจะเข้าหน้าหัวข้อก็คือ Google Takeout นะครับก็คือเอาข้อมูลสำรองออกมานะครับ ก็คือหัวข้อแรกนี่ก็คือเขาจะบอกว่าการสำรองข้อมูลล่าสุดของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับการส่งออกล่าสุดวันไหนนะครับส่งออกสำเร็จไหมนะครับอันนี้นะครับเนี่ยจัดการการส่งออกนะครับอันนี้หัวข้อนี้นะสำหรับคนที่ไม่เคยส่งออกเลยมันจะไม่มีหัวข้อนี้นะครับถ้าคนเคยส่งข้อมูลออกมาคือสำรองข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีหัวข้อนี้แจ้งเตือนเราอยู่นะครับ ต่อมาหัวข้อที่จะมีเรามาทำวันนี้ก็คือสร้างการส่งออกใหม่นะครับก็คือหัวข้อนี้นะครับ ก็คือจะเลือกที่ Google Photo นะครับหลายรูปอัลบั้มทั้งหมดของเรานะติ๊กลงไปเลยนะครับถ้าเลือกเฉพาะเราก็สามารถกดเลือกได้นะครับอันนี้สามารถกดเลือกต่างหากได้นะครับแต่เราเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยก็กดขั้นตอนถัดไปครับ จากนั้นนะครับก็จะมีหัวข้อเราเลือกว่าเราจะเพิ่มไปที่ไดร์ไหนนะครับก็คือผ่านส่งผ่านอีเมลเพิ่มที่ไดร์เพิ่มไปที่ Dropbox เพิ่มไปที่ OneDrive เพิ่มไปที่ Box นะครับแต่วันนี้พี่ก๊อฟจะเพิ่มมาที่ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเป็นอีเมลนะเนี่ยคุณจะได้รับอีเมลภายใน1สัปดาห์นะครับ ความถี่ในการส่งนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันอันนี้แยกประเด็นก่อนวันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำคือดาวน์โหลดรูปทั้งหมดให้เราเลือกหัวข้อส่งออกครั้งเดียวนะครับแต่ในบางกรณีที่บางคนเนี่ยต้องการให้แบบว่าส่งออกทุก 2 เดือนนะครับก็คือหมายความว่าทุก 2 เดือนเนี่ยมีการส่งออกมาเพื่อให้เรารับลิงก์ปุ๊บแล้วก็มาดาวน์โหลดแล้วพอครบ 2 เดือนแล้วก็ลบออกเองนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถตั้งความถี่ได้ นะครับ ต่อมาก็คือประเภทของไฟล์ครับก็มีไฟล์ zip กับ tgz นะครับก็คือให้เลือก zip ดีกว่านะครับ อีกอันก็คือขนาดของตัวไฟล์ zip นะครับขนาดเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นตั้งแต่1กิก2กิก4กิก10กิก50กิกแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับอย่างที่พี่ก๊อฟเลือกสัก50กิกเลยนะครับเอาไฟล์เดียวเลยขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สร้างการส่งออกครับ พอเรากดเรียบร้อยเสร็จนะครับก็จะบอกถึงความคืบหน้าในการส่งออกนะครับอันนี้ก็จะบอกว่ามันต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวันนะครับในการรวบรวม zip ไฟล์ข้อมูลทั้งหมดของรูปภาพคุณนะครับแล้วเขาจะส่งเป็นอีเมลให้เราครับพอส่งเป็นอีเมลปุ๊บให้เรากดนะครับพอกดปุ๊บมันก็จะเป็นไฟล์ zip ออกมาเราก็แค่ดาวน์โหลดตัวไฟล์ zip ตรงนั้นครับเราก็จะสามารถคือดึงข้อมูลทั้งหมดของรูปภาพที่เรามีอยู่ณปัจจุบันที่เราทำการส่งออกไปนะครับนี่คือขั้นตอนในการ เรียกว่าดาวน์โหลดรูปทั้งหมดออกมานะครับในส่วนของตัว Google Photo ที่เราควรรู้นะเกิดกรณีที่อย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็คือพื้นที่ใกล้เต็มนะครับหรือจะยกเลิกการใช้งานนะครับมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน Google Photo นะครับที่ควรรู้นะครับเอามาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปนะครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ